เจริญสุขสวัสดีท่านนักปฏิบัติธรรมทั้งหลายบัดนี้ได้เวลาที่อาตมา มา เทศให้ญาติโยมฟังในกาลนี้นะ การเพ่งโทษคนอื่นเนาะก็มีสองนัยยะ เพ่งโทษกับเอาภาระเห็นไหม ก็คล้ายๆกันนะ แต่เราต้องอ่านจับกิเลสของเราให้ได้ ถ้าเรามีจิตอิจฉาริษยา เนี่ยจะเป็นเพ่งโทษละเพ่งโทษ แต่ถ้าเรามีจิตเมตตาจิตปรารถนาดีให้ผู้อื่นก็เป็นเอาภาระ มันมีสองมุม แต่ถ้าสังคมนั้นขาดการ พูดคุยพูด ขัด มันก็จะไม่ได้นะในสังคมพุทธะก็ต้องขัดกันแต่พอประมาณถ้าไม่ขัดกันเลยไปด้วยกัน ครูบาอาจารย์ว่าถูกผมก็ว่าถูก ชี้นกเป็นนกชี้ไม้เป็นไม้ทิฏฐิมันก็จะ ไปในทางเดียว ก็เหมือน รถจักรยานที่ปั่นเห็นไหมรถโซ่กับเฟืองมันขัดกันนะขัดกันแล้วก็เกิดแรงเสียดทานมันถึงจะทะยานไปข้างหน้าได้ แต่ถ้าโซ่ตกล่ะไม่มีแรงเสียดทาน ไปไม่ได้เลยแต่ประเด็นอยู่ที่ ในใจมันทุกข์นี่แหละ ที่อยากประสงค์ให้คนอื่นได้ดีนี่มันมีติลึกอีกนะฉันมาทำดี ฉันมาทำดี แต่ทำไมไม่เอาดีในวิธีของฉันล่ะ แต่เพื่อนอีกคนก็อยากมาทำดีเหมือนกันเขาก็จะเอาในวิธีของเขา เนี่ยมันเริ่มเห็นมิติที่แตกต่างกันแล้ว ของคุณไม่ดี ของฉันดีกว่าทำไมว่าฉันไม่ดีของคุณดีนักเหรอ ดีกับดีมาชนกันเขาเรียกดีแตกอะไรนี้ก็ มันคือมิติคือความเสียสละไงครูบาอาจารย์ท่านบอกว่าการเป็นผู้เสียเปรียบมันเป็นผู้เสียเปรียบเสียสละ มันก็จะได้อริยทรัพย์มันอยู่เหนือ มิติที่ดีขึ้นมาอีก ระดับหนึ่ง อย่างเช่นเราเดินสวนทางกันไปเอ๊ะทำไมเขาไม่ไหว้เราเอ๊ะเราจะไหว้ก่อนดีไหมเขาไม่ไหว้เรา สรุปใครยกมือไหว้ก่อนคนนั้นน่ะ ได้กุศล ทลายอัตตามากกว่าไอ้คนที่ถูก ไหว้ก่อนโอ้โหฉันไม่น่า เลยฉันน่าจะไหว้เขาก่อนดีกว่าอะไร
ประเด็นคำตำหนินะ
เป็น ความเสียสละอย่างหนึ่งสรุปแล้วก็เรื่องนี้แก้ด้วย เสียสละเสียเปรียบหันเป็นคนเสียสละเสียเปรียบเป็นผู้ให้ของเราไม่เป็นไรไม่ดีก็ไม่เป็นไรไม่ดีก็ได้ เอาตามดีแบบเขาก็ได้แต่สุดท้าย การเวลาก็จะเป็นเรื่องเป็นเครื่องพิสูจน์เองว่าสิ่งไหนดีไม่ดีกาลนี้ มันจะดีในของเรากาลหน้า เหตุปัจจัยหน้า มันจะดีของเขาก็ได้เหมือน หน้าหนาวหน้าร้อนหน้าฝน บางที ไปทำแต่ละหน้าไม่เหมือนกันนะแม้แต่อาหารเหมือนกัน มันถูกต้องตามกาละขึ้นอยู่ที่ว่าเหตุปัจจัยและหมู่กลุ่ม เขาว่ายังไงสังคมแวดล้อมและเหตุปัจจัยของเราว่าอย่างไร อย่างเช่นเรื่องลูกในครอบครัวที่ไม่ได้ดั่งใจเรา ลูกสกปรกลูกเรียน เอ๊ะทำไมไปทำสิ่งที่ไม่ดีอะไรอย่างนี้ ก็ อ่านใจตัวเองง่ายๆถ้าทุกข์ถ้าเรามีความทุกข์ปั๊บไปคาดหวังให้ลูกต้องเป็นไปอย่างโน้นอย่างนี้ เนี่ยก็ผิดทางแล้วดีไม่ดีใส่อารมณ์เวลาไปอบรมลูก ไม่ดีอย่างโน้นอย่างนี้ ลูกต้องทำอย่างโน้นอย่างนี้ตามใจเราทั้งที่เราอยากให้ดีแต่ทางครูบาอาจารย์บอกต้องมีศิลปะโลกุตระอย่างหนึ่งกระดุมเม็ดแรกก็คือใจเราเนี่ยใจเรา ต้องบอกด้วยความเมตตาบอกด้วยความหวังดีแล้วก็ไม่คาดหวังนะ แล้วก็ใส่อุเบกขาเข้าไปเยอะๆถ้าลูกไม่ อย่างน้อยก็คือหน้าที่ของเรามีหน้าที่ก็บอกไม่บอกไม่ได้นะ ต้องบอกต้องสอนกันแต่ว่าทำอย่างไรล่ะให้มันมีศิลปะโลกุตระอย่างนี้แต่เขาโต้ตอบมาเรามีอุเบกขาพอไหมลูกโต้ตอบมา ในทางตรงข้ามกับเรา อ๋อลูกก็เป็นอย่างนี้ลูกโต้ตอบมาความโกรธนะแต่แม่ก็ปรารถนาดีแม่ก็ยิ้มเข้าไป ลูกทำไม่ได้ไม่เป็นไรแต่เราบอกไปแล้วเราบอกทำสิ่งดีในหน้าที่เรามีหน้าที่เป็นแม่ที่จะต้องบอกกล่าวก็ต้องบอกไปแต่บอกด้วยใจ ที่อุเบกขาใจที่หวังดีปรารถนาดีให้ลูก แล้วก็ให้ เหมาะสมในตรงนี้ แต่ ถ้าลูกไม่ทำตาม ถึงเวลาก็ไม่เป็นไรเขาบุญเขาทำได้แค่นี้แต่ที่สำคัญ เราก็ต้องดีก่อนนะเขาเรียกว่าบอกด้วยภาษากายบางทีเราพูดเยอะเกินไปบางทีก็เข้าสู่คนขี้บ่นเหมือนกันนะดูจาก ถามหมู่กลุ่มว่าฉันขี้บ่นเกินไปไหมถามเพื่อน <laughs> ขี้บ่นเกินไปไหมอะไรเราก็ใช้วิธี ภาษากายภาษากายคือ ทำดีปฏิบัติดี ไม่โกรธไม่ขี้บ่น เรียกอมน้ำมนต์ ลูกก็จะเห็นความแตกต่างในตรงนี้เขาก็จะมา ศรัทธาเราในที่สุดเมื่อเขาบรรลุนิติภาวะยังไงเด็กก็คือเด็กเราผู้ใหญ่เราเหนือกว่าเขา ขอให้มีหมู่กลุ่มที่คอย มิตรดีสหายดีที่คอยชี้แนะแล้วเราไม่ทิ้งหมู่กลุ่มมิตรดีสหายดีครูบาอาจารย์เนี่ย ก็เหมือนว่าเพื่อน มาอยู่ข้างๆโดยอาศัยโทรศัพท์มือถือนี่แหละ ยัง คนที่ ไปทำงานเกี่ยวกับ เดินทางนะมีหน้าที่เดินทาง แล้วแข้งขานั่งนานนี้ไม่ดีเลยนะ ยัง มี คนหนึ่งที่เขา ทำงานขับรถ นั่งตลอดทั้งวันเนี่ยเขาต้องออกจากการขับรถเพราะว่า นั่งทั้งวัน ปัญหาคือ ระบบขับปัสสาวะไม่ดีขาชา อย่างนี้ถึงกับออกเลยเวลาไม่ไหวต้องมาทำงานเกษตรที่มีการ movement ที่มาเคลื่อนย้าย มาทำงานทางอยู่ที่วัดแต่เหตุปัจจัยให้ หัวหน้าให้ย้ายกลับหัวหน้าที่เป็นวัดนะ ให้ไปทำงานขับรถอีกอ่ะ แต่เขาก็มีวิธีแก้คือออกกำลังกาย ออกกำลังกาย อย่ามันขาดการออกกำลังกายนะบริหารขา ได้เวลามาลุกยืน แต่ถ้านั่งยาวทั้งวันเนี่ยโอ้ร่างกาย แย่เลย ตรงนี้ก็จะคอยเป็นผลให้ กายไม่ทุกข์และใจก็ไม่ทุกข์ด้วยโดยอาศัยมิตรดีสหายดี ตรงนี้แล้วก็วางอุเบกขาไปในที่สุดได้ ถ้า เขาจึงบอกว่าเพื่อนดีมิตรดีสหายดีเป็นทั้งหมดทั้งสิ้นของพรหมจรรย์ แต่ถ้าอยู่คนเดียวไม่มาหาเพื่อนนี่ก็จะไม่มีเพื่อนคู่คิดมิตรคู่ใกล้แต่อาจจะไปปรึกษาไปเพื่อนอีกทางหนึ่งทาง เพื่อนทางโลกีที่หวังเงินหวังอะไรอะไรอย่างนี้ อาจจะไปแนะนำให้ทำงานเยอะๆร่างกายมันไม่ไหวก็ทำเข้าไปทำเข้าไปสุดท้ายก็ เอาเงินมาให้หมอหมดหาเงินมาได้ก็มาให้หมอหมดตอนบ่าย ตัวเองก็อยู่กับทุกข์ติดเตียงไปก็มีนะเพราะฉะนั้นอย่าลืมการออกกำลังกาย สมควรแก่เวลานะวันนี้นะ อาตมาขอยุติการบรรยายแต่เพียงเท่านี้เจริญธรรมสำนึกดีญาติโยมทุกคน